pug สปอยวันนี้เราจะมาข้ามสปอยโลกอันสมบูรณ์ตัวอย่างตอนที่ 147 ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างวันนี้เราจะลองมาแกะไปทีละอย่างกันเลย ตอนนี้จะเป็นเกี่ยวกับการที่เหล่าบรรดาอัจฉริยะของ 3,000 แคว้นมารวมตัวกันเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนสนทนากัน การรวมตัวนี้ก็เหมือนกับการรวมตัวปกติ แต่บังเอิญว่ามันมีการพูดคุยเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์เทพเจ้าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหนึ่ง ในจังหวะนั้นขุนมัวที่เป็นคนของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าเนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน6อัจฉริยะของเผ่าพันธุ์นี้ ก็มาถึงพอดิบพอดี และในจังหวะนั้นเนี่ยมีคนถามเขาขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องความวุ่นวายในเผ่าพันธุ์เทพสวรรค์ที่ทำให้ผู้ยิ่งใหญ่มากมายไปรวมตัวกันที่นั่น ขึ้นมาอ๋อข้าจำได้ว่าห่วงเนี่ยราชาปีศาจได้ไปปรากฏตัวที่นั่น นี่เรื่องจริงใช่หรือไม่ หลังจากนั้นเนี่ยขุนมัวก็ได้ตอบว่าโอ้ยข้าเคยเจอตัวจริงแล้วอัจฉริยะบ้าอะไรก็แค่พวกปัญญาอ่อน ความสามารถกระจอก ถ้าไม่ติดว่าเขามีบุญคุณต่อตระกูลข้านิดหน่อยนะป่านนี้เนี่ยเขาก็คงตายไปแล้วแหละ ไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่นอนข้าได้ข่าวมาว่าเขาเนี่ยมีชื่อเสียงระบือลือลั่น นับ10แคว้นยังรู้จักเขา และยังได้ข่าวอีกว่าเขาเป็นวีรบุรุษที่น่าทึ่งมากๆ สู้ศึกกับมือดีเนี่ยหลายคนในดินแดน อาณาจักรลึกลับหยวนเทียน ได้ขึ้นชื่อลือชาไปทั่วแล้ว เจ้าพูดมั่วหรือเปล่า เรื่องพวกนี้เนี่ยมันโกหกทั้งเพ มีบางสำนักเนี่ยปลูกปั่นเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อทำให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนตัวร้าย แต่จริงๆแล้วเขาไม่มีอะไรเลย ลองต่อสู้ดูสักครั้งแล้วเจ้าจะรู้ว่าน้ำหน้าของเขาเนี่ยกากขนาดไหนกัน ตอนนี้เนี่ยเขาโดนตระกูลข้าสั่งสอนจนว่านอนสอนง่าย เหมือนกับหมาสั่งให้กระดิกก็กระดิก เอ้ยข้าเนี่ยได้ยินมาอีกแบบหนึ่งนะข้าได้ยินมาว่าตระกูลเจ้าเนี่ยเผ่าพันธุ์เทพเจ้า อยากได้เคล็ดวิชาของเขาจนตัวสั่น ถึงขนาดเนรคุณเขาด้วยซ้ำไปทั้งที่เขาเนี่ยช่วยคนของพวกเจ้ามานับแสนลี้ เฮ้ยสามหาวแล้วแบบนี้เนี่ยเจ้าใส่ร้ายตระกูลข้าแล้วจริงเท็จขนาดไหนเนี่ยถ้าพวกเจ้าไม่เชื่อนะพวกเจ้าลองไปถามอัจฉริยะอย่างโย่หวีและหยุนซีดูสิพวกเขาเนี่ยกำลังจะมาตรวจสอบเหมืองโบราณพอดีเลยถ้าพวกเจ้าไม่เชื่อลองไปถามเขาได้รับรองพวกเจ้าจะรู้ความจริง โยหวีจะมาที่นี่เหรอจริงเหรอวะเนี่ยโอ้ข้าจะได้เจอตัวเขาจริงๆใช่ไหมใช่แล้วพี่โยหวีของข้าเนี่ยจะมาแน่นอนรับรองว่าพวกเจ้าสามารถทักทายเขาได้เลยเขาคืออัจฉริยะของตระกูลเผ่าพันธุ์เทพสวรรค์เหล่ายินมาว่านะสหายโยหวีเนี่ยเขาเป็นคนที่มีฝีมือนาคและเป็นอัจฉริยะที่มีเกียรติด้วยนั่นสิได้ข่าวว่าสหายโยหวีเนี่ยสามารถวิวัฒนาการเคล็ดวิชาตนเองไปถึงขั้นต้นได้แล้วนับว่าพรสวรรค์สถานฟ้าสะเทือนดินเลยทีเดียวแหละ ว่านะอัจฉริยะหญิงอย่างหยุนซีเนี่ยที่เก่งกาจงามดุจบุผาสวยงามราวเทพธิดาปัจจุบันยังทำการหลอมหินบัญชาสวรรค์แล้วด้วยนับว่าตอนนี้แข็งแกร่งมากๆเป็นหนึ่งในอัจฉริยะของเผ่าพันธุ์เทพสวรรค์น่าอิจฉาเผ่าพันธุ์นี้จริงๆเลยนะ พวกเจ้าก็ควรจะเชื่อคำพูดข้านะว่าพี่โยหวีของข้าเนี่ยเก่งกาจสามารถขนาดไหนเขาสามารถกำราบไอ้ห่วงบ้าอะไรนั่นได้อย่างสบายเลยนะพวกเจ้าควรเชื่อไว้ก็หวังว่าพอพบหน้ากันก็คงจะเก่งเหมือนกับคำพูดที่เขาเล่าลือกันหรอกนะไม่ใช่เจอหน้าแล้ววิ่งหนีหางจุกตูดนะไม่เอาแบบนี้ เฮ้ยเจ้าเป็นใครกันแน่ทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะมันไม่ให้เกียรติกันเลยนะนางก็คือศิษย์น้องของข้ามีชื่อว่าชิงยี่เนื่องจากนางมีความแข็งแกร่งข้าก็เลยชวนนางมาที่งานนี้ด้วยและนางยังเป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆของเราอีกด้วยนะ เฮ้ยจำไม่ผิดเนี่ยแม่นางเฟิ่งหวูก็เคยโดนชวนเข้าไปที่อาณาจักรหยวนเทียนเหมือนกันข้าคิดว่าเนี่ยน่าจะรู้เรื่องของห่วงมากกว่าใครและนางน่าจะมีสิทธิ์พูดมากกว่าใครที่นี่ด้วยเขาเป็นอย่างไรบ้างแข็งแกร่งเหมือนคำร่ำลือไหมไหนเจ้าลองเล่าให้พวกเราฟังดูหน่อยสิข้าเองก็ไม่เคยปามือกับเขาเหมือนกันแต่จริงๆแล้วนางเคยปามือกับซือหาวมาแล้วตอนที่อยู่หอนกยุงและโดนยำจนเละ ข้าก็บอกแล้วไงว่าหมอนี่เนี่ยมันเป็นแค่แอคอาร์ตไม่มีอะไรเลยมันจอมปลอมของปลอมของเก๊แถวคลองถมถ้าแม่นางเฟิ่งหวูเนี่ยลงมือจริงๆข้ารับรองว่าแค่นิ้วเดียวนางก็กำจัดเขาได้แล้ว ถึงแม้ข้าเนี่ยจะไม่เคยปราบมือกับเขานะแต่ข้ารู้วีรกรรมเขาเขาสังหารทั้งหมิงจื้อปิดชีพเถาวันดวงตะวันนำปีกหัวทองคำม่วงเนี่ยใส่หม้อตุ๋นกินอย่างอร่อยอร่อยเนี่ยแหละคือความสามารถของเขาถึงแม้ว่าคำพูดของเฟิ่งหวูนั้นจะดูเหมือนเนี่ยเกินจริงไปหน่อยแต่เฟิ่งหวูพูดความจริงอีกอย่างเนี่ยเรื่องนี้ก็เล่าลือกันมานานแล้วมีใครหลายคนเนี่ยได้ยินมากมายแต่คนเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ยอมเชื่อในความสามารถนี้เลยต้องเจอกับตัวเองถึงจะรู้ ทุกท่านพอเท่านี้ก่อนก็แล้วกันข้าเองก็ต้องไปฝึกบำเพ็ญตนต่อละบ๊ายบายแล้วกันเฟิ่งหวูเนี่ยบอกลาทุกคนแล้วนางก็เตรียมตัวจะรุกไป จังหวะที่เหล่าบรรดาผู้คนเนี่ยกำลังจะแยกย้ายจังหวะนั้นก็เหมือนกับทางสำนักเนี่ยเกิดเรื่องขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นกัน เป็นลูกศิษย์สำนักต่ำต้อยจัดการพวกศิษย์พี่ในสำนักจนบาดเจ็บกันหมดแล้ว มันเป็นใครกันกล้าท้าทายสำนักเซียนสวรรค์เนี่ยเห็นที่นี่เป็นอะไรกันกล้าดูหมิ่นสำนักเก่าแก่แบบนี้เลยเหรอหรือว่าพวกมันเนี่ยไม่อยากจะมีชีวิตอยู่กันแล้ว เป็นเพียงลูกศิษย์จากสำนักต่ำต้อยอาจหาญท้าทายเผ่าพันธุ์เทพเจ้าแบบพวกข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมไอ้พวกต่ำต้อยแบบนี้เนี่ยมันต้องโดนจัดการ เขาอยู่ที่ไหนกันพาข้าออกไปดูหน้าหน่อยสิข้าจะทวงถามความยุติธรรมให้สำนักเซียนสวรรค์เอง ศิษย์พี่ท่านใจเย็นก่อนคนผู้นี้เนี่ยล้ำเลิศมากเขาเก่งกาจฉกรรจ์มากเลยนะท่านจะไปจริงๆเลย พอเห็นแบบนั้นเนี่ยขุนมัวก็เดือดดาลและบอกว่าใครบอกข้าได้บ้างว่าไอ้สำนักนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนข้าจะไปถึงถิ่นจะบดขยี้ให้แหลกเป็นผุยผงด้วยเท้าของข้าให้ดู ได้ยินแบบนี้เรื่องสนุกกำลังเกิดสหายพาข้าไปด้วยข้าเองอยากชมดูเหมือนกันพาข้าไปเปิดหูเปิดตาหน่อยนะ ขุนมัวก็เลยบอกกับศิษย์คนนั้นว่านำทางข้าไป พอมาถึงปุ๊บก็เลยบ่นเลยว่าโอ้โหนี่มันถนนก็มีหญ้าขึ้นเปล่าเปลี่ยวเหลือเกินเพียงมองดูเนี่ยสำนักนี้เสื่อมโทรมมากภูมิหลังคงไม่แข็งแกร่งมากหรอกน่าเป็นพวกกระจอก ใช่แล้วร่มสลายหลายพันปีมาแล้วแหละแทบจะไร้ผู้สืบทอดแต่ทว่าช่วงนี้เนี่ยกลับมีคนเลวโผล่ออกมาคนหนึ่งไม่รู้มาจากไหน แล้วคนอยู่ที่ไหนล่ะไม่เห็นมีใครเลยใจเย็นๆใกล้จะถึงแล้วเดินไปข้างหน้าอีกหน่อยนึง ที่นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหสภาพโสมงเหลือเกินสภาพเละเทะเหลือเกินเฮ้ยมีใครอยู่หรือเปล่าโผล่หัวออกมาหน่อยดิข้าอุตส่าห์มาหาเนี่ยจังหวะนั้นก็มีเสียงตอบกลับทันทีว่าเห่าหอนอะไรใส่หัวไปซะรำคาญเวลาจะหลับจะนอนไอ้พวกบ้าที่ไหนเนี่ยมารบกวนข้าแบบนี้ ไอ้เวรนี่มันเป็นใครกันวะเนี่ยฮะเจ้ารู้ไหมว่าข้าเนี่ยเป็นใครเป็นลูกใครนะรู้ไหมไปเรียกอาจารย์ของเจ้าเนี่ยออกมาคุยกับข้าซะดีนะข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับเขาเว้ยส่วนเองเนี่ยกระจอกไปเรียกมาขี้ข้าเนี่ยอยู่ส่วนขี้ข้าซะ อ้าวไอ้ห่านี่มันเป็นใครอะเนี่ยอยู่ดีมาด่าแบบนี้ยิ่งเหนื่อยอยู่เนี่ยรู้ไหมอาจารย์แม่งสั่งให้ยกภูเขาวิ่งไปวิ่งมาอย่างกับคนบ้าเดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดนเฮ้ยอ้าวเฮ้ยยังไม่รีบไปเรียกอาจารย์มาอีกอะ เจ้าเนี่ยไม่ได้ยินไงหรือหูหนวกข้ากำลังพูดกับเจ้านะเว้ยไม่ได้ยินหรอซื้อหาพอเห็นแบบนี้เข้าใจว่าไอ้นี่มันวอนตีแล้วโอเคจัดให้ไปเลยหนึ่งชุดหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้จับไปที่คอของไอ้เจ้าหมอนี่โดยการใช้วิชาขุนเฟิงหลังจากนั้นหมอนี่บอกเจ้านี่ปล่อยมือนะปล่อยมือเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย หลังจากซื้อหาวกำจัดเสร็จแล้วก็เลยถามว่าตกลงเนี่ยแกเป็นใครกันแน่แล้วมาทำสักกระเบืออะไรที่นี่ หลายคนพอเห็นก็คิดในใจว่ากระทืบแล้วค่อยถามเองนี่มันโหดร้ายจริงๆ เจ้ารู้ไหมว่าข้าเนี่ยเป็นใครมาจากตระกูลไหนถ้าเองรู้เนี่ยเองต้องกลัว แล้วตกลงเองมาจากตระกูลไหนวะบอกมาสักทีดิก็ได้รู้ ข้ามาจากเผ่าพันธุ์เทพสวรรค์อันยิ่งใหญ่มีราชนิกูลที่แข็งแกร่งไงล่ะ เจ้าสร้างหายนะให้กับตัวเองแล้วรู้ไหมจงสำนึกเสียใจเถอะว่าตอนนี้เจ้าทำอะไรลงไป อ๋อเจ้ามาจากตระกูลเผ่าพันธุ์เทพสวรรค์นี่เองอ๋อ แน่นอนอยู่แล้วสิข้าเนี่ยเป็นตัวจริงเสียงจริงเป็นคนจากเผ่าพันธุ์เทพสวรรค์ของแท้แน่นอนไม่มีใครกล้าสวมรอยเป็นเผ่าพันธุ์ยิ่งใหญ่อย่างข้าได้หรอก อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองข้าควรจะทำอย่างไรดีเนี่ยเจ้าเป็นคนจากเผ่าพันธุ์เทพสวรรค์อ๋อข้าควรกลัวใช่ไหมเนี่ยฮะหรือข้าควรจะวิ่งหนีดีล่ะ เฮ้สหายสำนักเฉาโฉดเจ้าเนี่ยใจเย็นๆก่อนเว้ยอย่าเพิ่งทำอะไรโหดร้ายแบบนี้เลยมีอะไรคุยกันได้เจ้าจะพูดแบบนี้ก็ไม่ได้นะไอ้หมอนั่นปากเสียเองอ่ะถ้าเกิดมันไม่ปากมากอ่ะมันก็คงไม่มีอำนาจในเผ่าพันธุ์เทพสวรรค์หรอกดูสภาพปากวอนหาตีนนะเห็นไหมนั่นน่ะคุณมัวตอนนี้คิดว่าเฮ้ยไอ้หมอนี่มันหวาดกลัวตระกูลข้าดีกว่าจัดแม่งเลยดีกว่าข้าจะให้โอกาสเจ้านะเว้ยประพฤติตนให้มันดีๆหน่อยจนกว่าข้าจะพอใจไม่งั้นเจ้าชิบหายแน่ เข่าเจ้าเนี่ยแข็งมากหรือไงทำไมไม่คานมาล่ะขอโทษข้าสิ อ๋อดีดีมากปากดีมากนะมึงอ่ะปักเป็นไงกระดูกหักไปหนึ่งท่อนดิร้องเป็นหมาไปสิครับ เจ้ารู้ไหมว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เจ้ากำลังนำหายนะมาสู่สำนักตัวเองรู้ไหมฮะ รู้ไหมว่าข้าเนี่ยชื่อขุนมัวนะเว้ย โอ้ เจ้าเนี่ยมีชื่อมากขนาดนั้นเลยเหรอแปลว่าเจ้าเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังอะสินะ ใช่หรือเปล่า เฮ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนข้าจะบอกอะไรให้ ไอ้เจ้าหมอเนี่ยมันเป็นอัจฉริยะที่อยู่หนึ่งใน6มือดีแห่งเผ่าพันธุ์เทพสวรรค์ แต่ตอนเนี้ยมันตกมาอันดับ8แล้วเว้ย มันกากเอง ขนาด3อันดับแรกในตระกูลเจ้าเนี่ยข้ายังจำชื่อไม่ได้เลย นับภาษาอะไรกับอันดับ8แบบเจ้าวะข้าจะไปจำชื่อทำมะเขืออะไร มันลกสมองเปล่าๆกระจอกเกินอ่ะน้อง ซือหาวก็ได้จัดทรมานไปอีกหนึ่งชุดให้ร้องออกมาเป็นเหมือนหมาเหมือนเดิม เฮ้ยหยุดก่อนสหายทำไมต้องเลือดเย็นแบบนี้ด้วยล่ะ สิ่งที่คึงอภัยเนี่ยเราก็ควรอภัยให้นะ เข้าใจไหมคำว่าไม่จองเวรซึ่งกันและกัน พวกเจ้าเนี่ยกำลังจะบิดเบือนเรื่องราวนะ เขาเป็นคนมาหาเรื่องข้าและจะให้ข้าเนี่ยไปยอมงั้นหรือ เจ้าคิดอะไรอยู่ คนสมองธรรมดาเนี่ยยังคิดได้เลย พวกเจ้าเป็นอะไรพวกไม่มีรอยหยักกันหรือไง สหายเอ้ยสหายใจเย็นก่อนเว้ย ระวังสำนักเจ้าจะหายนะนะ เดี๋ยวเผ่าพันธุ์เทพสวรรค์เนี่ยจะมาเอาคืนพวกเจ้าได้นะ เผ่าพันธุ์เทพเจ้า อย่าว่าแต่เขาคนเดียวเลย ต่อให้อกอัจฉริยะเนี่ยมาจนครบข้าก็จัดการไม่เว้นพร้อมแพ็คใส่กระสอบส่งกลับบ้านให้ด้วย พวกเจ้าเองมันก็ประสงค์ร้ายกับข้าอยากจะทำลายข้าและตอนนี้เนี่ยทำเป็นคนดีออกตัวปกป้องเผ่าพันธุ์เทพเจ้า หรือพวกเจ้าจะเอาอีกคนหนึ่งฮะ เอาด้วยเปล่า ในเมื่อพวกเจ้าเนี่ยวอนหาเรื่องเอง ข้าก็จะสนองให้พวกเจ้าตามที่ต้องการ เตรียมตัวเนี่ยกลับไปนอนพักเป็นเดือนได้เลย หลังจากนั้นซื้อหาวก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบทั้งหมัดเท้าเข่าศอกประเคนให้ทั้งหมด หลังจากนั้นคนเหล่านี้ก็กระเด็นเป็นลูกหมูกันเลยทีเดียว พร้อมกับเตือนทุกคนว่าให้ไสหัวออกไปถ้าไม่อยากโดนตีนครับ จังหวะนั้นก็มีคนหวังดีมากเลย เฮ้ยสหาย เจ้าทำแบบนี้เนี่ยสำนักเจ้าจะหายนะได้นะ เจ้ารีบตัดสินใจดีกว่า ว่าจะหนีหรือว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่อย่างนั้นเนี่ยเจ้าซวยนะเจ้านะ เฮ้ยไม่เป็นไร ข้าเนี่ยจะคอยอยู่ที่นี่ ดูซิว่าไอ้เผ่าพันธุ์เทพเจ้าน่ะมันจะมีมือดีอะไรอีกหกอัจฉริยะมาพร้อมหน้ากันก็ดีข้าจะรอพวกมันอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นเนี่ยซือหาวก็ทำการกลับเข้าไปหาเจ้าสำนักและสารภาพบาปออกมา ข้าเนี่ยมีเรื่องจะสารภาพ เรื่องอะไรเจ้าก็พูดมาสิ จะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งทำไม เสียเวลาข้าเปล่าๆข้าเนี่ยมีความลับบางอย่าง อยากจะบอกอาจารย์มากเลย ไม่ทราบอาจารย์อยากรู้ไหม มีใครกันบ้างไม่มีความลับบนโลกใบนี้ ช่างมันเถอะข้าไม่อยากรู้หรอกขี้เกียจฟัง ท่านเจ้าสำนัก ตอนนี้ข้ากำลังโดนจองกฐิน พวกเขาไล่ตามข้าไม่เลิกเลย พวกเขาต้องการตัวข้าต้องการเคล็ดวิชาข้า ท่านครับข้าควรทำยังไงดี อ๋อเรื่องนั้นเหรอข้ารู้แล้ว ฮะท่านรู้ทุกเรื่องเลย โอ้พระเจ้า ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยข้าจะพาเจ้ากลับมาทำมะเขืออะไรล่ะ หาใช่ทุกคนเนี่ยจะมีสิทธิ์เป็นลูกศิษย์ของลานฝึกสูงสุดนะเว้ย มันต้องเป็นคนที่มีความสามารถเป็นตนที่มีความกล้าหาญไม่ใช่พวกกาจอกดาเดือดแบบนั้น รู้แล้วว่าข้าเป็นใครข้าก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ท่านเจ้าสำนักข้าอยากไปทำลายลานฝึกนอกเผ่าพันธุ์เทพเจ้าอ่ะเหมือนเหมืองวิเศษของแคว้นไฟให้สิ้นซากจะเป็นปัญหาหรือไม่ ไปเถิดอยากทำอะไรทำเลย โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะชอบกันไหมผมเองก็พากไปตลกตัวเองไปเหมือนกัน ที่จริงเนี่ยเนื้อหามันไปถึงตอนที่พระเอกมันไปหาของด้วยล่ะ แต่ตรงนั้นเนี่ยผมว่าเก็บเอาไว้ใน EP หน้าหรือตัวอย่างหน้าดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะแบบงงๆนิดนึง เพราะเนื่องจากในเวอร์ชั่นของอนิเมะเนี่ยมันตัดออกไปเยอะครับ ผมเองก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ต้องมานั่งดูหน้าตัวละครว่าตัวนี้แม่งตัวไหนวะ แล้วจินตนาการเอาด้วยนะ อ่ะ ไปแล้วเด้อ